สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำ Tomato smoothie หรือว่าสมูทตี้มะเขือเทศนั่นเองแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำนะคะแล้วก็จะชิมครั้งแรก <laughs> ไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะก็มีมะเขือเทศ4ลูกนะคะมีน้ำเลมอนมีแครอทแล้วก็มี celery นะคะแล้วก็มีน้ำมะเขือเทศนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีพริกไทยดำแล้วก็เกลือนั่นเองซึ่งสมูทตี้ที่ใส่พริกไทยก็เป็นสมูทตี้ครั้งแรกที่จะชิมนะคะมาดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงตอนนี้เราไปหั่นแครอทแล้วก็มะเขือเทศกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาเอาส่วนผสมใส่กันนะคะก็ที่หนึ่งใส่เข้าไปแล้วก็มี celery มีแครอทแล้วก็มะเขือเทศนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเลมอนนะคะแล้วก็ น้ำมะเขือเทศนะคะน้ำมะเขือเทศจะใช้แค่ ครึ่งถ้วยนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกไทย1ช้อนโต๊ะ ครั้งแรก ที่ทำสมูทตี้แล้วใส่พริกไทย แล้วก็ใส่เกลือเศษ1ส่วน หยิบหนึ่งนิดนึงนะคะแต่ของหนึ่งตวงมาเศษ1/8นะคะ แล้วก็ตอนนี้หนึ่งก็ใส่แครอทใส่ celery แล้วก็มะเขือเทศพริกไทยเกลือแล้วก็ น้ำเลมอนนะคะ น้ำเลมอนหนึ่งจะใส่ประมาณ2ช้อนชานะคะแล้วก็อันสุดท้ายแล้วก็ใส่น้ำมะเขือเทศนะคะน้ำมะเขือเทศ ครึ่งถ้วยนะคะแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป4ก้อนหนึ่งใส่ประมาณ5ก้อนนะคะมาดูว่าจะปิดได้หรือเปล่า วันนี้มีน้ำแข็งด้วยเราก็จะกดปุ่มนี้ สูตรนี้จะได้2ที่นะคะ เดี๋ยวมาลองชิมดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ชิมไปได้ครึ่งแก้ว เพิ่งได้ความเผ็ดจากพริกไทย สำหรับคนชอบกิน น้ำมะเขือเทศนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ใส่พริกไทยมันจะมีความเผ็ดออกมานิดๆมันทำให้อร่อยขึ้น ก็โอเค ถือว่าอร่อย
ก็ลองไปทำดูกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งจะลงสูตรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สูตรนี้จะทำได้2แก้วนะคะ ก็ถือว่าเฟสพอสมควรนะคะ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย